เคยรู้ปะครับว่าในปี สองพันสิบสอง โลกของเรารอดพ้นจากหายนะระดับวันสิ้นโลกไปได้อย่างหวุดหวิด ไม่ใช่จากหนังไซไฟนะครับ แต่เป็นภัยจากดวงอาทิตย์ที่อยู่ใกล้เราแค่นี้เองครับ
ปรากฏการณ์นี้เรียกว่าพายุสุริยะ หรือ ซี เอ็ม อี ครับ มันคือการปลดปล่อยมวลพลาสมาและพลังงานแม่เหล็กขนาดมหาศาลออกจากดวงอาทิตย์ ลองจินตนาการถึงระเบิดนิวเคลียร์หลายพันล้านลูกระเบิดพร้อมกันดูสิครับ นั่นแหละครับ ความรุนแรงของมัน
ในประวัติศาสตร์เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วครับ ย้อนไปปี หนึ่งแปดห้าเก้า กับเหตุการณ์คาริงตัน พายุสุริยะที่รุนแรงที่สุดเท่าที่เคยบันทึกไว้ มันทำให้ระบบโทรเลขทั่วโลกล้มเหลว เกิดไฟช็อตจนลุกไหม้ และเห็นแสงออโรราได้ไกลถึงคิวบาเลยครับ
ตัดภาพมาในยุคปัจจุบัน วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันสิบสอง ดวงอาทิตย์ได้ปลดปล่อยพายุสุริยะที่มีความรุนแรง เทียบเท่ากับเหตุการณ์คาริงตันออกมาอีกครั้ง คลื่นพลังงานมฤตยูนี้พุ่งทะยานออกมาในอวกาศด้วยความเร็วสูงลิ่วครับ แต่โชคยังดีเข้าข้างเราครับ เพราะโลกของเราได้โคจรผ่านจุดที่พายุลูกนั้นจะพุ่งผ่านไปก่อนหน้าเพียงแค่สัปดาห์เดียวเท่านั้นเองครับ เราเฉียดหายนะไปแบบเส้นยาแดงผ่าแปดจริงๆ
และถ้าเราไม่โชคดีล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น นักวิทยาศาสตร์คาดว่าถ้ามันพุ่งชนโลกเต็มๆ สนามแม่เหล็กของมันจะทำลายล้างระบบอิเล็กทรอนิกส์ และดาวเทียมทั้งหมดบนวงโคจรเลยครับ
นั่นหมายถึงไฟฟ้าจะดับทั่วโลก อินเทอร์เน็ตล่มสลาย ระบบ จี พี เอส หยุดทำงาน ระบบธนาคาร การสื่อสาร ปั๊มน้ำประปา ทุกอย่างที่เป็นไฟฟ้าจะกลายเป็นอัมพาตทันที เราจะกลับเข้าสู่ยุคมืดที่อาจยาวนานเป็นปีๆเลยครับ
เรารู้เรื่องนี้ได้ยังไงนะครับ เพราะยานอวกาศ STEREO A ของ NASA บังเอิญอยู่ในเส้นทางของพายุลูกนั้นพอดี มันจึงบันทึกข้อมูลทุกอย่างไว้ได้ ทำให้เราได้รู้ว่าเราโชคดีแค่ไหนที่รอดมาได้ครับ
ที่น่ากังวลคือนี่ไม่ใช่เรื่องที่จะเกิดครั้งเดียวแล้วจบครับ นักวิทยาศาสตร์ประเมินว่าโลกมีโอกาส สิบสองเปอร์เซ็นต์ที่จะโดนพายุสุริยะระดับเนี้ยเข้าเต็มๆในทุกๆ สิบ ปี มันไม่ใช่คำถามว่ามันจะเกิดไหม แต่เป็นคำถามว่าเมื่อไหร่ต่างหากครับ
ในครั้งนั้นเรารอดมาได้เพราะโชคช่วยล้วนๆ แต่คำถามคือ ถ้าครั้งหน้ามันไม่พลาดเป้า เราจะพร้อมรับมือกับหายนะครั้งนี้หรือเปล่า เราเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าโลกของเราพร้อมสำหรับภัยพิบัติระดับนี้แล้วหรือยัง ลองคอมเมนต์คุยกันได้นะครับ
และถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา และกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ